สวัสดีค่ะ Carbright Products นะคะ อยู่กับ VIGO CAB คันนี้ภายในเป็นสีครีม วันนี้ลูกค้ามาเลือกทำครบชุดเลยทั้งหุ้มเบาะคู่หน้า ทั้งเบาะแคปด้านหลัง แล้วก็ตัวปูพื้นที่เป็นรุ่น เจ็ด ดี นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีไวน์แดงทั้งคันเลยค่ะ อย่างเบาะตัวนี้จะเป็นไวน์แดงตัดขอบสีดำนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายเองได้ตามที่ชอบตามสไตล์คุณรถลูกค้าเลย อย่างถ้าชอบเป็นสีครีมก็ทำสีครีมให้ได้ ลายเรียบๆ ลาย วี พี ทำได้หมดเลยนะคะ อย่างคู่หน้านี้เป็นชุดสวมค่ะ สวมทับคลุมเบาะเดิม แต่ดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นชุดสวม เพราะว่างานที่ร้านเนี่ยจะทำเนียนมากๆ งานเข้ารูปกระชับตรงรุ่นสุดๆนะคะ ไม่ย้วยไปย้วยมาแน่นอน ด้วยหนังคุณภาพของที่ร้านงานมันก็จะสวยๆแบบนี้เลย หนังก็หนานะคะ ด้ายก็เป็นด้ายไนลอนในการเย็บ ด้ายเป็นด้ายเบอร์ใหญ่ๆด้วยนะคะ ตะเข็บคู่ทั้งหมดเลย ด้านหลังมีกระเป๋าใส่ของให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ สามารถใส่สิ่งของอะไรก็ได้ ตัวนี้สวยเนียนกริบเลย แล้วก็มาต่อกันที่เบาะแคปนะคะ ที่เป็นตัวฟองน้ำฉีดขึ้นรูป ฉีดจากโรงงานเบาะรถยนต์ อันนี้นะคะไม่ใช่งานตั้งวาง เป็นงานยึดติดมาตรฐานเลย อย่างเบาะแคปนะคะ จะสูงแบบนี้ อันนี้เรียกว่ารุ่นพิงเต็ม ยึดติดมาตรฐานแข็งแรง ตัวพิงมีลักษณะคือพิงเอียงแบบนี้ แล้วก็ตัวนั่งก็จะแหงนขึ้นรับน่องแบบนี้นะคะ ตัวนั่งจะยื่นออกมาประมาณนี้ค่ะ ประมาณ นี่นะคะของผู้หญิงมือผู้หญิงแบบนี้เลยหลายๆคนถามเข้ามานะคะ นั่งเข่าจะติดไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับการปรับเบาะหน้า แต่อันนี้ให้ดูสเปซนะคะ ที่เหลืออยู่ถึงคอนโซลกลางจนถึงตัวเบาะแคปเนี่ยจะได้ประมาณนี้ อันนี้ของรถวีโก้นะคะ รถแต่ละรุ่นขนาดไม่เท่ากัน แต่ถ้าใส่เบาะแคปตัวนี้ไปแล้ว นั่งสบายแน่นอน แข็งแรงปลอดภัยนะคะ เบรกเนี่ยเบาะไม่หลุดออกมา นั่งคือนั่งมาได้เลยใช้ได้เป็นสิบปี ตัวนี้สามารถเปิดหยิบของด้านใต้ได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยแค่ล้วงแล้วก็ยกขึ้นนะคะ จะแน่นนิดนึงเพราะว่าเป็นตัวฟองน้ำฉีด ไม่ใช่ฟองน้ำทั่วๆไป ใช้งานได้ตามปกติ แล้วเดี๋ยวให้ดูสรีระในการนั่งนะคะ นั่งแล้วพิงเอียงนะคะ ตัวนั่งแหงนขึ้นรับน่องพอดีแบบนี้เลย ฟองน้ำแน่นสุดๆนะคะ บีบไปนะคะ คืนตัว นี่คืนตัวหมดเลย เพราะเป็นฟองน้ำฉีดจริงๆค่ะ ไม่สอดไส้ฟองน้ำธรรมดาทั่วๆไป แข็งแรงนะ เบรกไม่หลุดไม่ลื่นไม่ไหลแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่านั่งไปจะมีเสียงเอียดอาร์ตนะคะ อันนี้แข็งแรงมาก ไม่ต้องกังวลเลย คือว่าง่ายๆจ่ายทีเดียวจบครบเลย แล้วตัวนี้นะคะ สุดท้ายเลยก็จะเป็นตัวปูพื้นที่เป็นรุ่น เจ็ด ดี คำว่า เจ็ด ดี ของที่ร้านนะคะ ก็มีเสริมใยดักฝุ่นด้านบนอีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการเลอะขี้โคลนขี้ดินนะคะ ถอดทำความสะอาดได้ง่าย ถอดตัวนี้ปุ๊บ ใช้ด้านล่างได้ต่อ ด้านล่างก็คือปิดเต็มให้ทุกซอกทุกมุม ใครที่ใส่เบาะแคปของที่ร้านมีบริการตัดขอบปูพื้นนะคะ ให้พอดีขาเบาะแคปให้ฟรี หากใครสนใจนะคะ อยากได้งานสวยๆแบบนี้มาเจอกันได้ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โรงงานผลิตนะคะ คาร์ไบรท์ โปรดักส์ค่ะ เป็นสินค้าจากโรงงานโดยตรง สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ